สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยนะครับ วันนี้อยู่กับ NiceKung ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มีเซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ โอเคครับผมวันนี้ทำการจะมาสุ่มตั๋วแดงนะครับ กิจกรรม สองร้อยยี่สิบใบของทัตสึมากิจังนะครับ ก็กิจกรรมที่ผมก็สุ่มประมาณเกือบทุกเดือนนะ ก็อันนี้เลยครับผมนะ อัญเชิญมีรางวัลนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็ให้เราสุ่มประมาณ สองร้อยยี่สิบใบนะครับ ถึงจะได้อ่าของการันตีนะ อ่ะนี่ครับของการันตีมันก็มีหีบตัวละครนะครับหนึ่งตัวนะ อาวุธสามดาว หินพัฒนาหนึ่งกล่อง แล้วก็ได้เป็นอ่าเศษหิน skill อะไรสักอย่างนี่นะครับนะ โอเค อ่ะ ซึ่งวันนี้นะครับก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์หลักนะ ก็มีตั๋วแดงอยู่ทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด ใบนะครับ แต่ว่าได้ระหว่างทางการสุ่มอีกประมาณอ่าสิบใบนะ ก็พอดีนะครับ สองร้อยยี่สิบ ใบนะ ก็การันตีพอดี โอเค แล้วเดี๋ยววันนี้ทำการจะมีการอ่าปลุกเจ้าโบลอสระดับ เอส เอส อาร์ บวกด้วยนะครับ นี่นะ เป็นการเอา stat ให้ร่าง ยู อาร์ นั่นเอง ซึ่ง ยู อาร์ ผมนี่คือยังไม่ได้ปลด stat นะครับ นี่นะ ยังไม่ได้ปลด stat ร่างสองเลย โอเค อ่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้มีมีการอ่าอัพ rune ด้วยนะครับ เป็นอ่า rune คมแฝกนะครับ เป็นขั้นอัปเกรดนะ นี่ครับผมนะ ซึ่งมันจะได้พลังโจมตีทั้งหมดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ผมบอกเลย พลังขึ้นอีกเยอะแน่นอนนะ โอเค วันนี้ก็ทำทั้งหมด สาม อย่างนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์หลักนะ อ่ะ และท่านใดที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ดีที่ดีที่สุดราคาถูกและปลอดภัยนะ ผมขอแนะนำเว็บ twenty-four pay นะครับผมนะ มีให้เลือกเติมมากมายหลากหลายเกมเลยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี Free Fire พับ จี One Punch Man นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น rate สำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะ และใครที่อยากเติมถูกกว่านี้ก็สามารถใส่คูปองส่วนลดเข้าไปอีกได้นะครับ คูปองก็คือ เอ็น เค เอ ดี นะครับที่ผมขึ้นอยู่บนจอนั่นเองนะ โอเคผมใครที่สนใจที่อยากจะเติมก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ผมที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ อ่ะ โอเคมา วันนี้จะขอจัดเลยแล้วกันนะครับนั่นในเซิร์ฟเวอร์หลักเป็นการเปิดประเดิมนะครับ ต้นปีนะ มาดูกันว่าตั๋วแดงเนี่ย มันจะดวงดีบ้างหรือเปล่านะ เพราะว่าตั๋วดำต้นเดือนก็โดนไปแล้วนะครับนะ โอ้โห ยับเลย อ่ะ โอเค พลังตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะครับ อยู่อันดับที่สองของเซิร์ฟเวอร์นะ ซึ่งอันดับหนึ่งก็เป็นอ่า พี เอ็น เค นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านนะ โอ้โห คือแบบพลังโคตรเยอะนะ ปีนี้เป้าหมายที่ผมวางไว้ในเซิร์ฟเวอร์หลักก็สักประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านแล้วกันนะสำหรับพลัง เราคิดว่าน่าจะไปเรื่อยๆนะครับ จนสิ้นปีนะ คิดว่าน่าจะน่าจะยังไม่เลิกเล่นง่ายๆหรอก เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้คือผมรักจริงนะ เล่นมาเกือบสองปี และใครที่อยากให้ผมรีวิว ไอ ดี ในเซิร์ฟเวอร์หลักก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่า ไอ ดี เนี่ยผมเคยรีวิวล่าสุดก็ประมาณปีก่อนเดือนไหนผมก็จำไม่ค่อยได้นะ ก็ลืมละ อ่ะ โอเค ตัวละครที่ผมยังไม่มีนะครับ ในตู้ตั๋วแดงนะ ก็เมลสกากับเจ้าอาดวงเน่นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาตามล่าเลยละกันนะ ซึ่งถ้าเกิดได้มาผมก็ได้ทำการเอาไปปลด figure ได้พลังขึ้นมาอีกเนาะ ถ้าเกิดมันได้นะ ถ้าไม่ได้ก็โอ้โหโคตรเค็มเลย อ่ะ โอเค เลือกสายก่อนละกัน วันนี้ขออยู่เป็นอ่าสายสองสองสองละกันนะ เป็นสายกลาง โอเค มา กิจกรรมตู้ตั๋วแดง ตอนนี้ rate up ก็เป็นเจ้าราชาทะเลลึกนะครับ เป็นทะเลน้ำจืดนะ แต่ว่าตู้ที่ผมจะเปิดงั้นก็เป็นตู้ปกตินั่นเองนะครับนี่นะ มีตัวละครจำกัดเวลามากมายเลย นี่ครับผมนะดวงเนตรที่เป็นตัวจำกัดเวลาที่ผมต้องการนะ วันนี้ขอให้มันได้ละกัน โอเค อ่ะ ตัวอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ต้องการแค่เมสกากับไอ้เจ้าดวงเนตรสองตัวพอนะ ตัวอื่นขอไม่เอาละกัน แต่ว่าขอตัวสีทอง เอส อาร์ หลายตัวหน่อยละกันนะ เพราะว่าจะได้ไปอัพดาวอัพ figure เพิ่มอีก มา สิบใบแรก มันจะมาสีทองเลยหรือเปล่านะครับสิบใบแรกนะ มาครับจังหวะนี้ชาร์จหมัดไปก่อนแล้วก็โป้งมา มาครับจังหวะนี้ขอสีทองโอ้โหดอกแรกมาก็สีม่วงนะ เป็นม่วงใหญ่ด้วย เป็นไอตัวหน้าพุดดิ้งนะ อือหือ อ่ะ มา ใบที่ยี่สิบของตัวแดง วันนี้ผมขอตัว สีทองเกินสักหกตัวแล้วกันนะ ถ้าเกิดมันเกินหกตัวผมคิดว่าดวงผมอาจจะดี แต่ถ้าเกิดไม่ถึงก็น่าจะดวงเกลือ มา โอ้โหยี่สิบใบก็ยังสีม่วงเว้ย เอ้ย ให้มันมีชื่อเสียงหน่อยดีนะ ไม่งั้นไม่กล้ามีใครฝากเปิดแล้วเนี่ย มันเกลือเหลือเกิน อ่ะ มาไปใบที่สามสิบของตัวแดง มาครับจังหวะนี้ไซตามะจะกระโดดแล้วก็ชาร์จหมัดมา มาครับใบที่สามสิบสีทอง โอ้โหยังไม่มาว่ะ โอ้ย สามสิบใบแล้วนะเพื่อน มันไม่ออกจริงดิ โอ้โห อ่ะ ใบที่สี่สิบนะครับนะ ไปกันต่อ มา สีทองอ่ะควรผมมาได้แล้วนะ มาครับใบที่สี่สิบ สี่สิบเฮ้ยสีทองมาแล้วครับนะสี่สิบใบ มาครับขอตัวเป็นดวงเนตรไม่ก็เป็นไอเมไอเมสกาดนะ ฮึบ ค่าจากราศีกว่าร้อยเพื่อมาที่นี่ เฮ้ยมันตะแก่บอมหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยตะแก่บอมมาเฉยเลยครับ เป็นตัวจำกัดเวลานะ เป็นคอตัวระดับ เอส เอส อาร์ นะครับที่ดีที่สุดนะ โอ้โห นานๆทีนะครับ ถึงจะสุ่มได้ตะแก่บอมนะ เพราะว่าปกติคือผมไม่ค่อยได้เจอเลยอ่ะ เนี่ยเป็นตัวจำกัดเวลาด้วย อ่ะ ก็ถือว่าเอาไปอัพ figure แล้วกันเนาะ เอาพลัง ไปให้ผมนะ ใบที่ห้าสิบ มา มาครับจังหวะนี้ ใบที่ห้าสิบของตั๋วแดง มา โอ้โหโอเคนะ ไอ้สีทองมันคงไม่น่ามาติดต่อหรอก ถ้ามาติดต่อก็น่าจะโป๊แหละนะ อ่ะ โอเคใบที่หกสิบนะของตั๋วแดง มา แต่เราเกลือมาเยอะแล้วอะมาติดต่อเยอะๆหน่อยก็ดี มา ต้องการอีกสีทองอีกสักประมาณห้าตัวแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ อ่ะ โอเคก็ยังคงเกลือโอ้สองม่วงเลยอะนะ ต้องการอีกห้าทอง จำกัดเวลามาแล้วหนึ่งตัว เฮ้ยไอ้พุดดิ้งนี่มันมาบ่อยจริงนะ มันหลอกหลอนผมเหลือเกิน อ่ะ ใบที่เจ็ดสิบนะของตัวแดง มาครับนะ ไปกันต่อ มาเจ็ดสิบใบ มาครับจังหวะนี้ขอสีทองมา โอ้โหสีม่วงเว้ยเห็นคนอื่นเขาสุ่มกันออกจากสีทองนะ แต่ทำไมเป็น nicekung สุ่มแล้วมันมันมีแต่สีม่วงวะนี่เอาอีกแล้ว นะยังพูดไม่ทันขาดคำเลยมันมาอีกแล้วไอ้พุดดิ้งนะไอ้ตัวรูเนี่ย มันมาบ่อยจังเลยอ่ะ มา ใบที่แปดสิบของตั๋วแดง มาครับจังหวะนี้ชาร์จมาต่อยแว มาครับใบที่แปดสิบโอ้โหยังคงเกลือเช่นเคย อ่านะถอนหายใจในจังหวะนี้โคตรเกลือ อ่ะ ใบที่เก้าสิบ ใช่หรือเปล่าเนี่ย ผมนับถูกนับผิดก็ไม่แน่ใจนะก็เอาเป็นว่าสุ่มๆให้มันหมดไปเลยละกันเพราะว่าตั๋วคือมันพอดีนะ โอเค มา อือหือ เฮ้ยมันทำไมมันเกลือจังเลยเนี่ย สีทองมันอยู่ไหนหมดเนี่ย อีกห้าทองดูทรงแล้วผมว่าไม่น่าถึงชัวร์เลย เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับตอนนี้นะ การันตี ทั้งหมดเก้าสิบใบโอ้โห เก้าสิบใบได้หนึ่งทองนี่มันเกลือไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนสายหน่อยเป็นสายสามแล้วกันไหม สายสองมันเค็มๆไงก็ไม่รู้อ่ะ อ่ะ ไปกันต่อนะครับตู้ปกตินะ ใบที่หนึ่งร้อย มา อีกห้าทองมันจะออกให้เราได้ไหมเนี่ย มาครับจังหวะนี้ขอสี่ทองมา โอ้โหยังสีม่วงเช่นเคยโอ้โหแล้วม่วงเบิ่มเลย โอ้โห เอาดีเกม โอ้โหโคตรเกลืออ่ะ มาครับใบที่หนึ่งร้อยสิบโอ้ตายนะออกงี้ตายเลย มาครับใบที่หนึ่งร้อยสิบสีทองเราควรมาได้แล้วนะ มาขอสีทองเบิ้ลมา หมาแล้วครับจังหวะนี้สีทองกี่ทองเนี่ยโอ้ทองเดียวเองอ่ะขอตัวละครที่ยังไม่มีขอดวงเนตรฮึบ โลกก็คือร่างแห่งชีวิตเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าวัคซีนแมนอะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับปิโกโลม่วง โอ้โหแล้วคือปิโกโลม่วงเอเอ็มไอตัวปิโกโลม่วงเนี่ยผมเจ็ดดาวไปแล้วนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมให้มาทำไมนะอ่ะ ไหนว่าปิโกโลม่วงนี่ครับนะเจ็ดดาวไปละเศษคือเหลืออีกประมาณโอ้โหร้อยเก้าเศษอะตายเลย โอ้โห ถ้ามีสิบดาวนี่คือผมทำสิบดาวนะไอปิโกโลม่วงเนี่ยตายเลยงี้ อ่ะ โอเคไปกันต่อ มา มาครับจังหวะนี้ไปกันต่อนะได้มาแล้วสองทองต้องการอีกสี่ทองนะ ถ้าได้อีกสี่ทองคือเราดวงดีถ้าไม่ได้คือดวงแย่นะ โอ้โหแล้วสีม่วงมันมาต่อเลยว่ะ แย่แล้วนะครับตอนนี้นะ ตั๋วจะหมดแล้วว่ามันเกลือจัดเลยอ่ะโอ้นะตายแล้ว เค็มเค็มเลยอ่ะ โอ้ตายเลย หรือว่าผมไม่มีดวงกับการสุ่มไอ้พวกตั๋วนี่วะเพราะว่าผมกดสุ่มไอ้สเต็ปตั๋วดำเนี่ยผมดวงดีนะ เดือนเนี่ย โอ้โหดูดิ คือแบบเน่าจัดเลย โอ้โหเลทนะยายพูดถึงเน่าจริง อ่ะอีกแปดสิบใบไป ตายเลยครับนะออกงี้ตายเลย โคตรเค็ม อ่ะ ไป มาครับจังหวะนี้ไปกันต่อ โอ้โห สีม่วงมันออกเยอะอย่างวะเนี่ย อือหือ ตายนะครับนะออกงี้ตายเลยอ่ะ เดี๋ยวขอกด skip ข้ามสักทางสักทางไปอ่ะข้ามไปเลยไม่ลุ้น มา โอ้โห จะกดข้ามไม่กดข้ามมันก็มันก็เกลือว่ะ ไอ้หกสิบใบ ผมดูทรงละ มันให้เราไม่ถึงห้าทองแน่นอน โอ้โหเกลือสุดๆนะการสุ่มโคตรแย่ นะแย่สุดๆดูดิ โอ้คือแบบหัวจะปวดเลยอ่ะมาแค่สองทอง โน่หน้าเกมน่าตายแล้วงี้ตายเลย โอ้โหตายเลยครับงี้ตายเลย หมดคำจะพูดกับเจมนะ เกลือสุดๆนะ นี่มันเลดล็อกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหยังสีม่วง โอ้ เป็นงี้ผมตาย เดี๋ยวขอเปลี่ยนสายแป๊บนึงนะอาจจะลีลาหน่อย อ่ะ ตอนนี้สุ่มไปทั้งหมดกี่ใบเนี่ย อ่าสุ่มไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบได้สองทองถามมาคิดว่าเกลือหรือไม่เกลือก็ลองคอมเมนต์ดูนะ คือแบบสุดๆอ่ะ อือหือ นะเกลือสุดๆตกตัวหนึ่งประมาณกี่ใบอ่ะโอ้โหทองหนึ่ง โหตายเลยนะ โอ้โหเกลือเกิน อ่ะ โอ้โหยังสีม่วงอีก ผมดูทรงละ ได้ไม่เกินสามทอง โอ้โหสามทองนี่คือแบบเกลือสุดๆแล้วนะผมว่าผมเกลือสุดแล้วเลยนะสำหรับการสุ่มตั๋วเนี่ย คือแบบแย่มาก นะ แย่ตั้งแต่ต้นปีเลยการสุ่มเนี่ยไม่มีไม่มีคำว่าดวงดีเลย โอ้โห ผมหมดคำจะพูดจริงว่ะ ตายแล้วนะงี้ตายเลย อ่ะ ใบที่สองร้อย โอ้โหตกทองหนึ่งคือหนึ่งร้อยใบอ่ะ คือแบบสุดๆนะหมดคำจะพูดเลย อ่ะ ใบที่สองร้อย มา ไม่มาด้วย โอ้ กุมขมับเลยจังหวะเนี้ย โอ้โหคือแบบแย่มากนะแย่มากๆมา ใบที่สองร้อยสิบแล้วอย่าไปรับการันตีมาสุ่มเอาสองร้อยยี่สิบใบนะ อ่ะไป สองร้อยสิบ เออมานะขอสองทองไหมโอ้แล้วได้ทองเดียว โอ้โห ตายเลยงี้ บางครั้งก็ต้องอะไรออกกำลังให้ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหซิลเวอร์แฟง <laughs> มาทั้งโอ้โหมาทั้งอาจารย์มาทั้งลูกศิษย์นะอือหือ เรียบร้อยนะครับนะตะแก่แฟงมันตามตะแก่บอมมาว่ะ อ่ะเดี๋ยวขอรับการันตีแล้วอย่าไปสุ่มเพิ่มหน่อยละกันไหมนะเอาการันตีนะครับสองร้อยยี่สิบใบนะ โอเคได้มาอีกสิบเอ็ดใบอ่ะ นี่ครับผมนะอีกสิบใบได้การันตี ไป สิบใบสุดท้ายขอสองทองไหม นะดูทรงแล้วได้แค่สามทองเนี่ยไม่น่าเกินสามทองว่ะ โอ้โหโคตรแย่นะแย่สุดๆมา การันตีผมดูทรงแล้วไม่ทองแน่เลยไม่มีอาการกระตุกเลยอ่ะอ่ะจัดมา เออน่าสี่ทองมากี่ทองเนี่ยว่าทองเดียวเอง ขอตัวละครใหม่ไหมให้มันจบๆไม่มีอะไรที่คนอย่างฉันจะฟันไม่ขาดโอ้โหตอมมิกอีกแล้วอือหือ ได้แต่ตัวซ้ำตัวใหม่ไม่มีเลยสักแอะ เรียบร้อยนะครับโอ้โหผลผลประกอบการวันนี้ โคตรแย่นะแย่สุดๆนะโอเคครับนี่ก็เป็นกิจกรรมใหม่นะเป็นกิจกรรมอะไรเนี่ย quest hero นะซึ่งมันจะให้เราทำการไปทำ quest ตามที่มันกำหนดไว้นะเนี่ยผมนะของรางวัลก็ได้เป็น อ่ากรอบโปรไฟล์สองพันยี่สิบห้านะครับนะแล้วก็เป็นกุญแจห้าดอก นี่ครับตัวดำตัวดำนะแล้วก็กุญแจอีกสิบดอกโอ้โหนะ แจกเยอะอยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวขอรับหน่อยละกันมากิจกรรมใหม่นะ โอเคอ่ะรับไป อ่ะโอเคผมนะไปชั้นที่สองโอเคได้กุญแจห้าดอก อ่ะชั้นนี้มันก็ให้เราไปทำอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยไปทำเพิ่มแล้วกัน อ่ะ โอเคมารับการันตีแล้วกันนะครับนะสองร้อยสิบใบไป โอเคเรียบร้อย อ่ะ โอเคตอนนี้มันขาดหินพัฒนาประมาณหนึ่งก้อนนะเท่าที่ผมดู อ่ะเดี๋ยวขอเลือกเป็นหินปีศาจแล้วกันนะไป สองก้อน แล้วก็มีก่อนอีกหนึ่งก้อนนะครับเป็นสามก้อนนะ อ่ะ สามก้อนฮึบ ตอนนี้มันขาดอยู่ประมาณหนึ่งก้อนนะครับเดี๋ยวขอการไปแลกในอ่านี่หน่อยแล้วกันนะ สำหรับตู้ตั๋วม่วงนะครับนี่นะ สำหรับคนที่ถามว่าแลกอะไรคุ้มที่สุดใช่ไหมสำหรับผมนะผมคิดว่าเราสุ่มตั๋วม่วงไปเนี่ยเราเก็บไอเศษคิตตันเนี่ยไปได้เป็นหินพัฒนาเนี่ยคุ้มสุดนะครับนะหนึ่งร้อยคิตตันแลกได้หนึ่งหินเนี่ยผมคิดว่าคุ้มสุดแล้วแหละนะไปแลกอันนี้คือไม่คุ้มเลยอาวุธสามดาวนะห้าร้อยอัน คือแบบไอ้ห้าร้อยเศษเนี่ยมันแลกเป็นหินพัฒนาได้ประมาณห้าก้อนนะคือแบบโอ้โห ความต่างกันนี่คือแบบคนละชั้นเลยนะสำหรับการแลกของอ่ะ โอเคนะชิ้นสุดท้ายแลกไป หินพัฒนาปีศาจครบสี่ก้อนเรียบร้อยอ่ะ มา โบลอสระดับ เอส อาร์ บวก มาเลยละกันมาจุติในดีของนายคุงทำการเอาไปบท stat ให้ ยู อาร์ ไปหนึ่งก้อนขึ้นหมื่นห้า สองก้อนหมื่นห้า สามก้อนหมื่นห้า แล้วก็สี่ก้อนหมื่นห้า ไปผมนะปลุกตื่นเลยละกันไป ปลุกแล้วผมจะจังหวะเนี่ยรวมร่างไปเลย มาเขากลายเป็นโบลอสนะนี่ลำแสงยิงปล่อยอื้อหือโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายนะอย่างโหดอย่างตึง โอเคมาได้เรียบร้อย ไปเดี๋ยวขอเอามันไปใส่ใน figure หน่อยแล้วกันนะ จะได้เอาพลังอีกนิดนึง โบลอสอยู่หน้าไหนเนี่ยโบลอสอยู่หน้าสิบหกนะอ่ะเปิดใช้งานไป โอเคผมนะ stat ก็ขึ้นกันไป นี่แล้วก็รับฐานล้ำค่ามานะเอาไปใส่ให้โบลอส อ่ะใส่ไปบับขึ้นมาอีกหมื่นห้า มันอัพดาวได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมขอเช็คไปนึงนะอ่ะอัพได้สามดาวอ่ะ โอเคเอาสามดาวพอก่อนละกัน อ่ะสามดาวปุ๊บพลังขึ้นมาอีก อืมขึ้นมาอีกหมื่นสี่อ่ะประมาณนี้แล้วกัน โอเค มา เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทำการอ่าปลดล็อก rune แล้วอย่าไปปลด stat ให้โบลอสยูอาร์อะไรแล้วกันนะมา ไอ rune เอามาไอไอ rune คมแฝกที่ผมจะเอาในวันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมใหม่นะครับนี่นะอ้าวกดผิดนะไปโดนไอปุ่ม home อ่ะเดี๋ยวขอเลื่อนหน่อยละกัน อ่ะ นี่ครับผมนะเป็นอ่าอะไรเนี่ยกรียุคมายาหรือเปล่านะเป็นกิจกรรมใหม่นั่นเองอ่ะ โอเค ไอ rune คมแฝกที่ผมพูดถึงนี่คือก็อันนี้เลยนะครับนี่นะ มันจะให้เราทำการอ่าใช้พลังงานแล้วก็ใช้ไอกระป๋องม่วงนะครับให้ถึงประมาณตามที่มันกำหนดนะผมก็ไม่แน่ใจไงครับว่ามันได้อะไรยังไงบ้างนะนี่ของระหว่างทางก็ได้เป็นไอ อ่าคิตตันมายานะครับนี่นะแล้วก็ได้เป็นตั๋วแดงตั๋วแดงตั๋วดำนะ นี่ห้าพันก็ได้เป็นอ่าดาบคมแฝกมาไออันตินั่นเองนะก็เป็นการอัปเกรดรูนนั่นเองโอเคอ่ะตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่สองนะครับนะไอแต้มอยู่ที่ห้าพันสองนะอันดับหนึ่งก็เป็นพีนเคเหมือนเดิมนะ อ่ะโอเค รับเลยละกันไป นี่ผมนั้นได้เรียบร้อย ซึ่งกิจกรรมเนี่ยผมบอกเลยนะครับของรางวัลมันคือมันโคตรดีนะนี่ของรางวัลนะนี่ถ้าจะจบซีซั่นนะครับในวันที่สิบเอ็ดนะในเวลาตีสองนั่นเองคือมันจะได้เป็นอ่า รูปร่างไซตามะนั่นเองนะครับมีทั้งหมดสามประเภทนะ ก็ น่าจะมีอะไรได้บ้างอ่ะไอชุดสูทนะชุดสูทชุดทำงานแล้วก็อะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะสำหรับไอไซตามะนะ อาจจะเป็นไซตามะสูทชุดทำงานแล้วก็เป็นไอนั่นอ่ะไอผ้าคลุมของมันนะอาจจะใช่ อ่ะซึ่งเพชรก็ได้ตามนี้นะครับนะสำหรับ top สามซึ่งผมก็ขอติดหนึ่งในสามเลยละกันนะเพราะว่าอยากได้มาก อ่ะ มาเมื่อกี้ได้ rune อัปเกรดของไอ คมแฝกมาเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมขอการอัปเกรดเลยละกันนะครับมาดูนะว่าพลังมันจะขึ้นสักเท่าไหร่ มาพลังโจมตีขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จัดเลยละกันมาพอให้ พลังขึ้นมา อุ้ยหนึ่งล้านเมื่อกี้นะโอ้โหขึ้นเยอะ เยอะมากนะหนึ่งล้าน โคตรเยอะนะครับเมื่อกี้นะโอ้โหเยอะสุดๆเลยอ่ะอ่ะอันนี้ก็เป็นการอัปเกรดดาวนะครับนี่นะ มันจะมีอ่าหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวนะครับนี่นะคือระหว่างดาวคือมันก็ได้ได้อ่า stat ตามที่มันบอกนะสองดาวอัตราคีเพิ่มขึ้นทั้งหมด แปดเปอร์เซ็นต์ สามดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะพลังโจมตีสี่ดาวก็ได้เป็นอ่า damage คีทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะส่วนห้าดาวได้เป็นอ่าผลแม่นยำทั้งทีมนะครับนะ สิบเปอร์เซ็นต์ อือหืออ่ะ โอเคซึ่งอันนี้ก็เป็นการอ่าใส่อัญมณีนะนั่นเองนะครับคืออันนี้มันจะได้พลังแบบเยอะมากๆนะถ้าที่ผมรู้มานะเยอะมาก อ่ะ โอเค อัญมณีที่ผมมีก็มีอ่าประมาณสามอันนะครับนี่นะ เป็นอ่าอัญมณีอะไรเนี่ยคืบหน้านะ อัญมณีกันชนแล้วก็ได้เป็นอ่าอัญมณีแม่นยำนะ ซึ่ง stat มันก็จะได้ตามนี้เลย อืออ่ะเดี๋ยวผมขอทำการใส่อันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ อืม มามาได้พลังโจมตีอ่าพลังป้องกัน เอช พี แล้วก็ได้เป็นอ่า damage ทั้งทีมนะ อ่ะ damage ulti ทั้งทีมใส่เลยแล้วกันนะปั๊บ พลังขึ้นมาอีกสองล้านเก้าแสนโอ้โห พลังขึ้นเยอะมากนะสองล้านเก้าแสนเลยอ่ะ อือหืออ่ะ รูนที่สองอันไหนเดีย อ่าผลแม่นยำทั้งทีมไม่น่าจำเป็นไหมไม่รู้ละ อันนี้ damage ulti ทั้งทีม กันชนหนออันนี้เราใส่ไปแล้วเนาะ อ่ะ อันนี้ผมขอใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับเป็นอัญมณีกันชนนะซึ่งไม่แน่ใจกันนะครับว่ามันดีหรือเปล่านะแต่ว่า มันต้าน damage ulti ทั้งทีมก็คิดว่า อาจจะพอ save damage ให้เราได้หรือเปล่านะไม่แน่ใจ ใส่เลยแล้วกัน บับ ขึ้นมาอีกสองล้านสี่แสนโอ้ยนะขึ้นเยอะมาก เดี๋ยว แล้วมันมีแค่สองอันเหรอหรือว่ายังไงปกติผมเห็นเขามีกันสามอันนะหรือว่า อ่า หรือว่าไงเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ กันชนอ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูในร้านค้าหนึ่งนะเพราะว่าผมไม่เคยปลด rune ผมก็ไม่ค่อยรู้อ่ะ อ่ะ rune อ่ะโอเคครับผมอันนี้นะ อ่าเมื่อกี้เรามีอะไรบ้างอ่ะ เมื่อกี้เรามีอ่าแม่นยำนะแล้วก็การชนแล้วก็คืบหน้า ซึ่งซึ่งตอนนี้เราขาดอันนี้หรือเปล่าเนี่ย อ่าอันนี้มันนี่อะไรอะไรเนี่ยปลอดอ่าปลด damage ปลอด damage เอ้ยมันอะไรเนี่ย <laughs> ชื่อมันอะไรงงงงงนะดูดิอัญมณีปลอด damage ปลด damage หรือเปล่าหรือยังไงอ่ะเดี๋ยวขอลองแลกดูก่อนละกันนะเผื่อมันใส่ได้ อ่ะหนึ่งอัน ไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะครับว่ามันใส่ได้หรือเปล่านะสำหรับไออันเนี้ย อ๋อมันใส่ได้แค่สองอันนะหรือว่าต้องอัพสองสองดาวก่อนถึงจะใส่ได้สามอัน อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ <laughs> อ่ะ มันอัพดาวได้ไหมเนี่ย อัพดาว อ่ะมันอัพดาวได้หนึ่งดาวนะครับนี่นะ ซึ่งมันมันก็จะได้ stat ตามที่มันบอกเหมือนเดิมเลยนะครับนี่นะพลังโจมตีจากหมื่นสามก็กลายเป็นหมื่นสี่นะ โอเคอะอัพเลยละกันหนึ่งดาวไป บับ คือไม่ โหขึ้นมาอีกแปดแสนเลยเหรอ โหขึ้นเยอะมากเลยอะแปดแสน โอ้พระเจ้า โอ้โห แล้วเดี๋ยวอันนี้อย่าอย่าคือผมรอปลดอยู่นะสำหรับไอ้ rune เกาะอมตะนะผมบอกเลยปลดอีกทีนี่คือ น่าจะโหร้อยแปดสิบล้านขึ้นแน่นอนนะสำหรับ stat อันนี้ขึ้นเยอะมาก แล้วก็มี rune อีกอันนึงนะครับเป็นอ่าหัวใจอนันต์นะครับนี่นะก็ อันนี้ได้เป็น เอช พี นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะน่าสนใจมากเลยอันเนี้ย มา ตอนนี้พลังอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านนะครับนี่นะก็ กำลังไล่หลัง พี เอ็น เค มาแล้วครับตอนนี้นะก็เดี๋ยวขอการไปปลด stat โบลอสให้ ยู อาร์ เลยละกันมา นี่ครับผมนะมาดูกันนะว่าพลังมันจะขึ้นสักเท่าไหร่กันไปเปิดใช้งานเลยละกัน บับ ขึ้นมาอีกสามร้อยหมูสามล้านสองแสน โอ้โหนะ stat นี่คือแบบบวกเยอะมาก อือหือนะ อัพทีมพลังขึ้นสามล้าน เวอร์นะ เวอร์มาก อ่ะ แฟลชประกายแสง อัพนี่หน่อยละกันไหมหนึ่งขั้น ปับ โอเค แล้วก็อัพเกรดขึ้นเป็นขั้นเจ็ดเลยละกัน ปับ นี่ครับผมนะ รางวัลที่เราได้มาจากการสุ่มตั๋วแดงนะสองร้อยยี่สิบใบ ฮึบ ขึ้นมาอีกสามหมื่นเก้าอ่ะ อัพอีกหนึ่งที ปับ ขึ้นมาอีกสามหมื่นเก้านะ อ่ะ โอเค อันนี้อัพได้หนึ่งทีนะสำหรับไอสายพิเศษนะ อัพไป ขึ้นมาอีกสามหมื่นเก้า โอเค อ่ะ ภาพรวมตอนนี้นะครับ พลังผมอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบล้านนะครับ ก็ตามหลัง พี เอ็น เค ประมาณสามล้านนะ โอ้โห ก็พยายามไปให้ถึงเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับ ประมาณสองร้อยห้าสิบล้านในปีนี้นะ ไม่รู้กันนะครับว่ามันจะถึงหรือเปล่านะ แต่ว่าก็จะพยายามไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะสำหรับการดันพลังนะ โอเค สำหรับใครที่ชอบดูคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับนะ ใครที่อยากฝากผมสุ่มตั๋วแดงสองร้อยสิบใบก็สามารถ inbox ทัก เฟซบุ๊ก มาได้นะครับผมนะ ผมรับสุ่มนะ ขอมีตั๋วแดงสองร้อยยี่สิบใบขึ้นไปแล้วกันเนาะสำหรับคนที่อยากฝากสุ่ม โอเคผมนะไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย